ที่ดินแบ่งขายติดมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์พื้นที่นามน ถูกและคุ้มสุดในย่านนี้ มีเพียง สาม แปลงเท่านั้น เริ่ม หนึ่งร้อย ตารางวา ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา ที่ดินถมสูง เหมาะสร้างบ้าน หอพัก ร้านค้า อาคารพาณิชย์ ติดถนนสาธารณะทุกแปลง เข้าออกสะดวก ไฟฟ้า ประปาพร้อม เดินทางเข้ามหาวิทยาลัยเพียง สามสิบ วินาทีเท่านั้น พร้อมของแถมมากมาย ฟรีโอน สวัสดีครับ วันนี้นะพามาชมที่ดินนะครับนะทำเลทองนะครับติดมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ
ติดเลยใช่ไหม
นะก็ ติดเลยนะฮะก็คือ
มี เฉพาะถนน
ถนนกั้น
ถนนกั้นแค่นั้นนะครับฝั่งนั้นเป็นมหาลัยเนาะ
ใช่ครับ ที่ดินมหาวิทยาลัยนะฮะอยู่ใกล้โซนหอพักนะครับ แล้วก็เรียกว่าไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยนะฮะเดินทางไม่เกินหนึ่งนาทีก็ถึงนะครับนะมาดูกันนะครับว่าที่แปลงนี้นี่สวยขนาดไหนนะครับนะที่ดินแบ่งขายติดม.กาฬสินธุ์นะฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ
โอ้
แถมแถมทองคำหนึ่งบาท
หนึ่งบาทเลยนะ
โอ้ตอนนี้ก็เกือบห้าหมื่นแล้วนะครับ
เกือบห้าหมื่นนะอืม
<laughs> นะครับเกือบห้าหมื่นแล้วนะครับที่ดินตอนนี้เรามีอยู่สามแปลงครับ
สามแปลงด้วยกันเนาะ
นะสามแปลงก็คือเนี่ยครับ เอ หนึ่ง ก็คือติดถนนสองด้านเลยก็คือถนนหลักนะครับเป็นถนนของเทศบาลตำบลสงเปลือยเรานะครับเนาะกว้างประมาณเจ็ดเมตรเลยนะครับ
อือฮึ เจ็ดเมตรเลยเนาะ
นะฮะแล้วก็อนาคตขยายได้อีก
โอ
โอ้โหเป็น้ สิบสองเมตรเลยนะครับนะแล้วก็ เอ หนึ่ง นะฮะร้อยตารางวา
อือฮึ
นะครับนะโอ้หน้ากว้างนะครับด้านไหนก็สร้างได้
อือฮึ
เอ สอง ร้อยตารางวาครับ
แล้วตารางวาเหมือนกัน
นะหรือว่าหนึ่งงานนะครับ
อ่าฮะ
ขนาดก็ประมาณสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ่าฮะ
นะครับสวยๆ
ครับ
นะครับแล้วก็แปลงที่สามนะฮะอันนี้อยู่ข้างในสุดเลยนะฮะแต่ว่าที่สำคัญก็คือเนื้อที่เยอะสุดนะครับ
อือฮึ อือฮึ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตารางวา
ครับเกือบสองงานเนาะ
นะครับ ใช่ครับมีทางเข้าออกทุกแปลง
โอ้โหไฟฟ้า
ไฟฟ้าประปาถึงครับ
ประปาถนนคอนกรีตที่ดินถมสูงด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหอ่ะไปดูของจริงฮะเป็นไง
นะ มาเลยครับ
ผมอยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้วนะครับ
อ่า
นี่ถนนคอนกรีตเลยนะครับนะครับแล้วก็ไฟฟ้าข้างบนเลยนะครับหน้าแปลงเลย
ใช่ครับ ใช่ครับอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตคือสายถึงหมดครับ
อือหือใช้ได้
นะ ทำหอพักนี่ก็คือเต็มแน่ๆนะครับคนเข้าพัก
อือหือ ตอนนี้เด็กๆมหาลัยเกือบสามพันใช่ไหม
ใช่ครับเกือบสามพันคนใช่ครับแล้วก็
พื้นที่นามนนะ พื้นที่นามน
มีโครงการในการขยายในการรับนักศึกษาในการรับนักเรียนด้วยนะครับก็จะทำให้มหาวิทยาลัยแห่งนี้เกิดการพัฒนาหรือว่าเติบโตขึ้นอีกครั้งใหญ่นะครับ
ตีโทเอก
นะ ใช่ครับ
ครบแล้ว
ใช่ครับ
ปอบัณฑิตก็มีละ
นะ โอ้ครบครันเลย
ปอวิชาชีพก็มี
ใช่ครับเจริญไปนา
เจริญไปหน้าอ้าวอันนี้คืออะไรครับแดงๆเนี่ยขวามือเนี่ย
เจริญไปหน้านะครับ อันนี้คือ เราตัดทางสาธารณะ
โอ้โหอย่างกว้างเลยเนาะหกเมตรใช่ไหมครับ
นะครับ นะให้ ใช่ครับกว้างหกเมตรเลย
รถสวนกันได้สบายเลยเนาะ
นะครับ ได้สบายนะครับเราตัดไปให้แล้วก็แบ่งให้เป็นของของรัฐแล้วนะครับ
สาธารณะเลย
เป็นสาธารณะแล้วนะครับนะ
เข้าถึงทุกแปลงนะครับ
ใช่ครับเข้าถึงในสุดเลยนะครับ
โอ้โห
มาดูแปลงแรกนะครับ
แปลงแรก
นะแปลงที่หนึ่ง
ครับเอหนึ่งเนาะ
เอ หนึ่ง ครับ
นี่ฮะนะครับที่ดินเราถมสูงแล้วนะฮะถมแล้วนะ
ถมแล้ว
ปรับเคลียร์ริ่งเรียบร้อยนะครับอยู่หลังมหาลัยนะครับติดหอพัก
ใช่ครับ อ่า
ใช่ไหมฮะอ่ะ
ใช่ครับ นะ
เอ หนึ่งเนาะ
เอ หนึ่ง ร้อยตารางวา
หนึ่งร้อยตารางวาสวยๆเลย
ใช่ครับ
สร้างบ้านสร้างหอพักทำตึกอาคารนี้ก็ได้
สร้างบ้าน
นี่ฮะเอหนึ่ง
นะครับทำหอพักก็ สิบห้องนี้สบายเลย
อืม
แต่ถ้าทำหลายชั้นก็โอ้ยสามสิบห้องนี้ทำได้นะครับ
สบายสบายเนาะ
นะฮะหนึ่งเอ่อหนึ่งงานหรือร้อยตารางวาแปลงนี้สวยสุดเพราะว่าติดถนนสองด้าน
งานหนึ่งร้อยตาราง สองด้านเลย
ใช่ครับ
นะฮะนี่คือด้านตรงนี้เนาะข้างๆใช่ไหมครับแล้วก็ข้างหน้า
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
อ่าเนี่ยครับข้างหน้า
ดูเลยแปลงนี้ผมว่าสวยสุดๆใช่
สวยสุดเนาะใครได้ไปจับจองครอบครองก็คุ้มค่าแน่นอน
คุ้มค่า
อ่ะโอเค
นะครับ นะมาดูแปลงที่สองครับ
ที่สองนะครับ
นะ
นี่ก็คือหลักโฉนดเราแบ่งแยกเรียบร้อยใช่ไหมครับ
แบ่งเรียบร้อยพร้อมโอนครับ
อ๋อพร้อมโอนเลยนะครับโอนพรุ่งนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ นะเราปักหลักเขตไว้อย่างชัดเจนนะครับ
ชัดเจน
นะถ้าเข้ามาดูที่ดินตามพิกัดที่เราปักไว้เนี่ยก็สามารถเข้ามาได้เลย เข้าออกได้สะดวกนะครับ เข้าออกได้สะดวกเลยนะครับ นะ
อืม
นี่นะครับ
โอ้สวยนะครับ
ถนนรถก็จอดเข้ามาได้เลย
อ่านะครับ
นะครับ
หลักหมุดชัดเจนข้างในเห็นไหมฮะนะ
ชัดเจน อ่า
นะครับโอเค นะครับอ่า
นะครับ
เอ สอง
เอ สอง หนึ่งร้อยตารางวานะครับ
หนึ่งร้อยตารางวา
นะครับแต่ละด้านก็เกือบยี่สิบเมตรนะครับความกว้างเนาะ
อ่า สิบเก้าหรือยี่สิบเอ็ดประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ
อืม
นะเขาเรียกว่ามีความเป็นมณฑล นะฮะภาษาไทยบ้านเนาะเป็นมณฑลเป็นสี่เหลี่ยม
เป็นสี่เหลี่ยม เอ สองหนึ่งร้อยตารางวา
นะฮะ จะก่อสร้างจะใช้ประโยชน์ก็ง่าย
อืม
นะครับนะแล้วก็เรียกว่า หน้ากว้างมากๆนะครับนะแปลงนี้หนึ่งงานหนึ่งงานนี้กว้างมากๆเลยนะครับ
หนึ่งงานเหมือนกัน นะครับถัดไปอะไรครับ
นะ ถัดไปนะครับแปลงสุดท้าย
รู้สึกจะกว้างกว่าเพื่อนนะพื้นที่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ราคาเนี่ยผมว่า ตามขนาดพื้นที่เนี่ยก็จะถูกกว่าแปลงอื่นด้วยนะ
อ่าถ้าถั่วเฉลี่ยใส่กันเนาะ
อ่า ใช่ครับ
ต่อตารางต่อตารางวา
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นถนนเข้ามาถูกต้องไหมครับ
ใช่แล้วก็มีทางเข้า
ทางเข้าโอ้
ทางเข้านี้ทำประตู เลื่อนประตูทางเข้าได้สบายๆเลยนะครับนะ
อ่า อืม ประมาณแปดเมตรนะฮะ
ประมาณนั้นครับนะกว้างนะฮะเข้าออกได้สะดวกเลยนะครับพอเข้ามาเสร็จเนี่ยก็จะเป็นที่บริเวณที่กว้างที่สุดนะฮะของทั้งสามแปลง
นะครับ นะฮะ
ขนาดเนื้อที่ของ เอ สาม ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตารางวา
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตารางวา
นะครับเรียกว่าติดกับแปลงด้านหลังสุดเลย
ครับ
นะครับแต่ก็ไม่ไกลนะครับจากด้านหน้าเข้ามาก็นิดเดียวไม่ถึง
อ่า
ห้าสิบเมตรนะครับจากถนนหลักนะครับ
อ่า ครับ
นะเข้ามาตามทางสาธารณะก็เข้ามาแปลงนี้เลยนะครับ
อืมอืมอืม
นะ แปลงที่สาม
แปลงที่สามสังเกตว่าตรงนี้ข้างหลังเราคืออะไรฮะ
นะครับ หอพักครับ
หอพักคุณศรีนะนี่ฮะ
ใช่ แล้วก็ถัดไปก็มีหอพักอีกหอหนึ่งนะ
หอพักมีร้านค้าด้วย
ใช่ครับ เต็มทุกห้องครับ
เต็มทุกห้อง
นะ
แย่งกันอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับนะเนื่องจากว่าหอพักที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นที่ต้องการสูงนะครับ
อืม
นะซึ่งถ้าเป็นไกลๆเนี่ยก็อาจจะไม่เต็มแต่ที่นี่มันใกล้มาก
ติดเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช้คำว่าติดเลยแหละ
ผมว่า สามสิบวิเอาเข้าในเขตมหาวิทยาลัย
อืม ครับถ้าลัดป่าก็คือห้าวินาที
อ่า <laughs> ถึงเลย
<laughs> ใช่ไหม ถ้าลัดป่า
นะครับอ่านี่ก็เป็นขอบเขตของมหาวิทยาลัยนะครับนะ
อื มนะฮะสวยมากสวยมาก
ใช่สวยมาก
พื้นที่เรากว้างขวางเราปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับ
ๆใช่เราถมไม่ทุกแปลงแล้วนะครับ
ถมทุกแปลงนะ
ใช่ครับ
ยกเว้นยกเว้นแปลงที่ไม่ถมก็คือเจ้าของมีเจ้าของแล้ว
อ่ามีเจ้าของแล้ว
นะครับซื้อไปแล้ว
มีเพื่อนบ้านแล้วนะครับ เข้ามาจับจองละนะครับ
โอ้โหนี่ฮะมีเพื่อนบ้านข้างๆหอพักร้านค้า
ดูครับ สวยมากๆใช่ครับ
นะครับ มีโปรโมชั่นไหมครับ
มีโปรโมชั่นครับ
โปรโมชั่นอะไรครับ
ตอนนี้นะครับก็คือแถมทองคำหนึ่งบาท นะครับ แล้วก็ถ้าซื้อตามราคาที่เราลงไว้เนี่ย เราฟรีโอนให้ด้วย
ฟรีโอนด้วย
ฟรีโอนด้วย
โอ้โหนะค่าโอนก็เป็นหมื่นอยู่นะ
จัดให้ โอ้จัดให้จุกๆค่าทองคำอีกหนึ่งบาท
เออ หนึ่งบาท
นะครับนะยิ่ง ซื้อหาภายในช่วงมีนาคมเมษายนเนี่ยยิ่งมีโปรโมชั่น
อืม นะครับ
พิเศษเหล่านี้ให้นะครับ
สมมุติอย่างนี้สมมุติว่าเหมาสามแปลงทำไงฮะมีปุกราคาพิเศษไหม
โอ้มีราคาพิเศษอีกครับ
อ่า
ผมลดให้หนักๆเลย
โทรมา
ใช่โทรมา
สะกิดมา
สะกิดมา
ในเพจในไลน์สะกิดมา
ขอ สามแปลงนะครับได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
คุยกันได้ลดราคาได้
อ่าฮะ
นะครับท่านอาจจะตกใจเลยนะว่าราคาสามแปลงเนี่ยโอ้โหมันโอ้โหต่างกันเยอะมาก
มันคุ้มค่ามาก
คุ้มค่ามาก
กับการลงทุน
ใช่ครับ
ซื้อที่ดินไม่ขาดทุนนะ
โอ้โหยิ่งที่ดินถมแล้วเคลียร์แล้วนะฮะมี หลักโฉนดชัดเจนนะครับ
อือฮึ
ยิ่งทำให้มูลค่าสูงขึ้นนะครับ
อืม สุดยอดมากเลยแปลงนี้นะครับย้ำอีกทีครับที่ดินตรงนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
สวยๆ ครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับทั้งสามแปลงเนี่ยอยู่ที่นะครับติดกับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับอยู่เส้นรอบมหาวิทยาลัยแล้วก็อยู่ในเขตเทศบาลตำบลสงเปลือยอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับรีบจับจองนะฮะรีบเข้ามาซื้อกับเรานะครับของแถมเพียบนะครับนะ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม หรือจะ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม ได้หมดนะครับนะแล้วก็จุจุ <laughs> อะอะนะครับ
อือฮึอือฮึอืมอืม
ทั้งสดทั้งผ่อนได้ครับ
ทุกเงื่อนไข
ทุกเงื่อนไขคุยกับเราได้
อ่า
นะมีเงินน้อยอ่าคุยกันได้ครับ
อืมจะผ่อนปีสองปีสามปีอะไรก็ว่ากันมา
ใช่ครับใช่ครับนะเราจัดให้ครับ
อ่าฮะ
นะ
โอเคนะครับอ่าสโลแกนอะไรของเราเลยนะครับ
สโลแกนของเรานะครับบ้านและที่ดินที่ใช่ไว้ใจเราครับสวัสดีครับ